ชาวพุทธเราหูยาวตายาวหน่อยนะ ตาสั้นหูสั้น เราจะขยับอยู่แต่กับที่เลยนะ อะไรที่ควรตักตวงให้เรารีบตักตวงไว้ วันนี้มา อนุโมทนากับลูกหลานมาบวชเนี่ย 3-4 คนเนี่ย เป็นวิธีการที่ จะออกจากกองทุกข์นี่คือวิธีการที่พระพุทธเจ้าท่านนำท่านพา ต่อไปนี้เราจะถูกเบียดไปเรื่อยถูกเบียดไปเรื่อยจนลงทะเลมาแล้ว หูยาวตายาวไว้ หูสั้นตาสั้นไม่รู้เรื่องอะไรดอก รู้อย่างเดียวตอนลงตุ๊บในทะเลนั่นน่ะ บางคนมัวแต่สนุกสนานเพลิดเพลิน ศีลทานการกุศล เหินห่าง คิดว่าจะอยู่สะดวกสบายเหมือนแต่ก่อนโบราณ ต้นรัตนโกสินทร์เราไม่ใช่ ตอนนี้มันเริ่มเรียวแหลมไปเรื่อยเรียวแหลมไปเรื่อย กิจการพระศาสนาของเราจะถูกบล็อกไปหมดแล้ว เราลึกได้คิดได้ เร่งทานเข้าเร่งศีลเข้า เร่งภาวนาเข้า เราจะไม่ได้อยู่อย่างอิสระเสรีทำอะไรได้ตามใจชอบเหมือนเมื่อก่อนนั่นแหละ เราจะทำตาปิบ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  ทั้งที่รู้อยู่นี่แหละ ทำอะไรไม่ได้ วันนี้พวกเราก็มาร่วมอนุโมทนากันเนี่ยลูกหลานเข้ามาบวชเนี่ย บวชนาคให้เป็นพระ นี่วิธีการที่พระพุทธเจ้าท่านสอนพระพุทธศาสนา เพราะเรื่องของโลกก็คือเรื่องของโลกความเป็นไปของโลกนะคือกองทุกข์ วิธีการของพระพุทธเจ้าของพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้เราออกจากทุกข์ สอนให้เราพ้นจากทุกข์ นี่แหละคือวิธีการ แต่ส่วนมากพวกเราก็มักจะเอาแค่มือแค่ตีนมาจุ่มๆเหมือนเราไปจุ่ม ล้างมือล้างตีนน่ะ <laughs> จุ่มเฉยๆยังไม่ทันได้ถูได้ล้างได้ขัดอะไรออกไปแล้ว เสียดายทำมาหากิน บางคนมาบวช7 วันบางคนมาบวชเข้ามาบวชแค่7 วัน แต่วัดเราไม่รับถ้าไม่ถึงเดือนหนึ่งเนี่ยเราไม่รับ บางคนมาบวช7 วันมันจะได้อะไรนะโมยังไม่ทันได้ ทั้งที่วิธีการดีเลิศประเสริฐที่สุดเนี่ย แต่บนโลกใบนี้มันเป็นโลกมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิมันรบกันอยู่ทุกระยะทุกเวลา ไม่ว่าวงการชาวบ้านไม่ว่าวงการพระศาสนา พวกเราทำหูตาให้ยาวสักหน่อยนะ พูดได้เป็นข้อคิดสำหรับพวกเรา เมื่อก่อนพวกเราก็หมดหวัง สมัยคอมมิวนิสต์เต็มป่าเต็มดง เมื่อก่อนน่ะ อย่าว่าแต่คนอื่นล่ะแม้แต่หลวงพ่อเนี่ยคือกันน่ะคิด โอ้ทำไมพระเราจะเข้าป่าเข้าดงได้สะดวกสบายเนาะไปตกกังวลมากเลย ก็เป็นเหตุหนึ่งรบเร้าให้เรา ได้รีบเร่งดีเหมือนกันนะ เราคิดอยู่อย่างนี้ นี่เรามาคิดถึงว่า พระศาสนาเรานี่ถูกเบียดมันจะเรียวแหลมไปเรื่อยเรียวแหลมไปเรื่อยเรียวแหลมไปเรื่อย อะไรทุกอย่างถูกบล็อกไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ แม้แต่โครงการ ที่เราอยู่พุทธอุทยานเนี่ยยังถูกยกเลิกไปแล้วเนี่ย ยกเลิกไปหมดแล้ว มันจะเริ่มเละเล็มไปเรื่อยแล้ว พุทธอุทยานแท้ที่จริงพุทธอุทยานแต่ไหนแต่ไรมาก็ต้องเช่าอยู่แล้วเนี่ยวาง หรือต่อไปอาจจะเช่ามากกว่า
มันอาจจะเปลี่ยนชื่อมาให้เป็น
พุทธอุทยาน คงจะเปลี่ย นนโยบายละ
เปลี่ยนนโยบายใหม่
พุทธอุทยานเช่า30 ปี นี่ใครเนาะได้ยินว่ากำลังจะเริ่มทำพุทธอุทยานใหม่ใครเนาะ พอโครงการเก่าหมดอายุโครงการใหม่ว่าจะขอพุทธอุทยานเนี่ย พอมาได้ยินว่าบล็อกอย่างนี้ก็จบนั่นแหละเราไม่มีที่ไปละ พระป่าเราจะถูกต้อนเข้าไปอยู่ในบ้านหมดแล้วทีนี้ <laughs> อยู่ป่าไม่สะดวกสบายละ อย่าลืมว่าโลกนี้คือโลกมิจฉาทิฏฐิกับสัมมาทิฏฐิมันรบกันอยู่ทุกวันทุกเวลา เห็นถูกตามศีลตามธรรมที่พุทธเจ้าสอนก็มี เห็นผิดไปจาก ธรรมที่ท่านสอนก็มีการรบกันอยู่อย่างนี้แหละไม่จบไม่สิ้น นี่แหละคือโลกใบนี้คือโลกของกองทุกข์ พระพุทธเจ้าพยายามปลุกสอนของเราทุกบททุกบาทสอนให้เราพยายามหนีออกจากทุกข์ แต่พอเรายังดิ้นลอยคออยู่ในกองทุกข์เราก็ไม่รู้ เราไม่รู้ก็เพราะเราไม่รู้ ทำมาหากิน เป็นหนี้เป็นสินแก้อันนู้น ติดอันนี้แก้อันนี้ติดอันนั้น แก้โลกก็ติดอาชีพนู้นอาชีพนี้แก้อาชีพนู้นอาชีพนี้ติดโลก ติดนู้นติดนี้ติดพนึงทึงทืด ทำมาหากินทุกยากลำบากเราดูเถอะเกษตรกรเราเนี่ยทำมาหากิน เนี่ยระยะนี้เราเห็นว่าพอจะมีฝนมีอะไรอยู่บ้าง แต่ไปที่ไหนมันแรงทั่วถึงกันหมดนะไม่ใช่ฝนทั่วถึงนะแรงทั่วถึงกันหมด ขาวโพลนไปหมดเลยมีแต่ขี้ดินนะ ไปตรงไหนมันไม่ใช่จะเขียวเหมือนอย่าง เป็นฤดูนาปีนะไม่ใช่ นี่มันเท่าไหร่นี่มันจะเข้าพรรษาแล้วเนี่ย เหลืออีกวันพระเดียวเนี่ย8 วัน 9 วันเนี่ย จะเข้าพรรษาแล้วเนี่ย ทุ่งนายังเป็นขี้โคลนยังขี้ฝุ่นคลุ้งเลย ฝนตกทุกวัน ถ้ำเต่าเนี่ยฝนตกเกือบทุกวันไม่มีน้ำ ความเป็นไปของโลก ความเป็นไปของโลกก็คือของโลก แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องธรรมเราก็ควรจะบุกเรื่องธรรมให้หนัก เพราะเรื่องธรรมมันเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้จิตใจของตัวเองความเป็นอยู่ของตัวเอง ความเป็นมาของตัวเองความเป็นอยู่ของตัวเองและความจะเป็นไปของตัวเองทำไมเราจะเอาตัวรอด คำว่ารอดในที่นี้หมายความว่ารอดจาก ภาวะที่ทุกข์ยากลำบาก ถ้าเราดำเนินตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมันก็ไปได้ ทำมาหากินก็ขยันทำมาหากิน จากนั้นแล้วก็ไม่ลืมมีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญา จาคะท่านจะสอนคั่วไปหมดเพราะจาคะนี่เป็นเสบียงหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงหล่อลื่นชีวิตให้เป็นไปได้อยู่ จาคะเสียสละทำบุญให้ทาน ศรัทธาศีลจาคะปัญญา เชื่อในเรื่องการให้ทานรักษาศีลในการปฏิบัติธรรม ภาวนาเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพราะทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลหมดเราปฏิเสธอะไรไม่ได้สักคำเลยนะคำสอนของพระพุทธเจ้า มีใครไปคิดหาเรื่องปฏิเสธสักคำหนึ่ง คิดไม่ได้ไม่มี พระองค์เอาเรื่องจริงมาสอนเราทั้งหมดไม่มีเรื่องที่มาปิดหูปิดตาให้เราหูหนวกตาบอดต่อไม่มี มีแต่จะมาเปิดหูเปิดตาเราทุกระยะทุกเวลา เพราะฉะนั้นศาสนธรรมของพระองค์จึงท้าให้พิสูจน์ ท้าให้พิสูจน์นะ ยิ่งใครต้องการพิสูจน์คนนั้นนะ <laughs> จะเป็นสาวกของพระองค์เร็วมาก แสดงว่าคนต้องการเหตุผล ศาสนาของพระองค์เป็นศาสนาของเหตุผล ย้อนมาปั๊บย้อนมาปั๊บใช่เหตุอันนี้เป็นผลอันนี้ผลอันนี้มาจากเหตุอันนี้เหตุอันนี้เป็นผลของอันนี้ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนทุกสมุทัยนิโรธมรรค ทุกสมุทัยนิโรธมรรค นี่เป็นการออกจากทุกอย่างเด็ดขาด แค่ทำ แค่ ละชั่วแค่ทำดีก็คือลอยคออยู่ในโลก พระองค์สอนให้เลยนั้นไปอีกให้ทำใจให้บริสุทธิ์ แค่ละชั่วทำดีศาสนาหมด ทุกศาสนาที่มีอยู่ในโลก ก็ให้ละชั่วบางอย่างตามที่เขาบัญญัติให้ทำดีบางอย่างตามที่เขาบัญญัติ แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ละชั่วให้ทำดี ตามหลักข้อเท็จจริงซึ่งสืบเนื่องมาจากวิธีการที่จะทำใจให้บริสุทธิ์ ทำยังไงมันจะรองรับ ให้การปฏิบัติใจให้บริสุทธิ์ละชั่วทำดีแล้วก็ให้ทำใจให้บริสุทธิ์ แค่ละชั่วทำดีใจยังปนเปื้อนกิเลสอยู่ เพราะฉะนั้นบนสวรรค์ โลกมนุษย์โลกสวรรค์โลกนรกวนเวียนกันอยู่นี่ไม่จบท่านจึงเรียกว่าวัฏวนวัฏวนวัฏวน หรือไม่ก็วัฏฏะสงสารวัฏฏะสงสารก็วัฏวนมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ วัฏฏะสงสารวัฏวนเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายวัฏวนกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก แต่พระองค์สอนให้ทำใจบริสุทธิ์ให้ละกิเลสนั่นน่ะ ให้ละกิเลส มีใครบ้างรู้เรื่องว่ากิเลสความโลภความโกรธเรารู้ว่าเป็นกิเลสมีไหมไม่มี ไม่มีใครบอกใครสอนว่าความโลภความโกรธราคะตัณหานี่เป็นกิเลสไม่มี เกิดขึ้นทีไรเมื่อไรพระองค์สอนว่าเศร้าหมองเศร้าหมองแต่พวกเราเนี่ยพร้อมที่จะสนอง <laughs> พร้อมที่จะสนอง มีใครสอนบ้างถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาสอน เพราะฉะนั้นจะดึงจิตให้บริสุทธิ์ดึงได้ยังไงไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้ มันพันรากพันเง่าอยู่พันต้นตออยู่แก้ไม่ได้ละไม่ได้วางไม่ได้ วิธีการที่จะเดินตามทางของพระองค์ก็นี่แหละวิธีการนี้แหละ เนคขมะ ปัปปัชชาปัปปัชชา ปัปปัชชากับอุปสมบทกับเนคขมะเนี่ยถ้าเราจะว่าไปแล้วก็อันเดียวกันนั่นแหละ แต่มันมีละเอียดลึก ซึ้งกว่ากัน การถือบวชการถือบวช จะเป็นศีล8ก็ถือว่าถือบวชจะเป็นศีล10สามเณรก็ถือว่าถือบวช ศีล227ศีล311ถือว่าถือบวชเนคขมะเนคขมะ ถ้าไม่ใช่เนคขมะแล้วเนี่ย ก็วนเวียนอยู่นั่นแหละ วนเวียนอยู่นั่นแหละไม่มีโอกาสที่จะแวออก จากกองทุกข์ได้ง่ายๆแหละมันไม่รู้มันไม่บอกให้เรารู้ พระพุทธเจ้าท่านบอกให้เรารู้สอนให้เรารู้ จึงน่าเสียดายหลักศาสนธรรม ที่พวก เราบางท่านบางคนก็ มัวแต่คิดว่าไม่มีเวลา แล้วก็ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยเสียดายทำคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่เอามาตั้งใจถือตามประพฤติตามปฏิบัติอย่างจริงจัง มั่นคงจึงเป็นน่าเสียดายแต่อายุไขมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแทนที่เราจะเอาชีวิตนี้เป็นต้นทุนเป็นเดิมพันที่เราจะทำให้เกิดออกดอกออกผล ให้แน่นหนามั่นคงเพื่อจะทีไปในโลกที่มันไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิแบบนี้ จะเป็นโลกที่เป็นสัมมาทิฏฐิ โดยเหตุที่เราศึกษาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อย่างน้อยๆเราก็ได้ไปอุบัติในภพภูมิที่ ได้รับแต่ผลเช่นอย่างไปเกิดบนสวรรค์บนสวรรค์เนี่ยเป็นภพภูมิที่ไปเสวยผลกรรม แต่ภพชาติที่มาเปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สุดคือภพชาติของมนุษย์เรานี่แหละ เปลี่ยนมิจฉาทิฏฐิ ให้เป็นสัมมาทิฏฐิเต็มร้อยเดี๋ยวนี้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนมิจฉาทิฏฐิ เต็มร้อยนั่นมาให้เหลือศูนย์ให้เป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มร้อยก็ได้ แต่โลกอื่นเขาทำไม่ได้ อย่างเทวดาชั้นนั้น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 ก็ไปเสวยสุขมีความสุขอยู่นั่นน่ะ เหมือนกันเหมือนคราวที่เราไปเสวยสุขตามสถานที่ตรงนั้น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  พักรอคอย แต่ถ้าได้เป็น พระอริยบุคคลชั้นใดชั้นหนึ่งเนี่ยก็ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว เสวยสุขบนนั้นบรรลุธรรมไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยก็จบไปเลย จบทุก อย่างเด็ดขาด จิตบริสุทธิ์ แค่เราถึงความสุขเป็นการเป็นคราวเท่านั้นเองที่เราเป็นอยู่กันเนี่ย เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคน มีความทุกข์เต็มหัวใจเหมือนกันหมด แต่ด้วยเหตุที่มนุษย์ดิ้นรนจึงมีอุบายจึงมีวิธีจึงมีคำบอกคำสอนจึงมีพระศาสนาจึงมีลัทธิมากมายมหาศาลเพื่อจะหนีออกจากคำสอนพอตั้งเป็นลัทธิขึ้นมาแล้วต่างคนต่างเห็นแก่ตัวละ ต้องเราต้องของเราต้องของเราต้องของเราอย่าว่าแต่พระพุทธเจ้าเลย ครูทั้งหกสมัยพระองค์ทรงพระชนม์อยู่นะ มัคคลิโคสาละอชิตะเกสะกัมพลนิครนนาตบุตรมกุฎกัจจายนะ สัญชัยเวรัตบทครูทั้งหกเขาก็เป็นอาจารย์เป็นเจ้าลัทธิเป็นคณาจารย์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งนั้น ที่ยิ่งใหญ่ที่ใหญ่ๆสมัยทุกวันเราก็ดูที่ลัทธิศาสนาพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิก ก็มีแค่นี้แหละ สอนคนเพื่อให้คนพ้นจากทุกข์ต่างคนต่างคิดเห็นว่าเจ้าของของเจ้าของเป็นงั้นเจ้าของเป็นงั้นเจ้าของเป็นงั้น แล้วก็ตั้งใจถือตามพระพุทธตามปฏิบัติตามตั้งใจปฏิบัติตามหลักศาสนานั้นอย่างจริงจัง มันก็ไปสวรรค์ได้ ไปสวรรค์ได้ อันไหนที่มันไม่ผิดกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเป็นสาธารณะทั้งหมดไปสวรรค์ได้เหมือนกันหมด แต่อันไหนมันผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ถึงจะว่าไปสวรรค์ก็ไม่ไปหรอกมันดิ่งไปนรกนั่นแหละ ฆ่าคนไม่บาปฆ่าคนไม่บาปเนี่ยไม่มีหรอกพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนฆ่าคนไม่บาป ฆ่าคนไม่บาปแม้แต่พระราชามีราชอาญาราชอาญาเหล่านั้นก็ บัญญัติขึ้นมา เพื่อเป็นการปรามคนในเมื่อปรามแล้วเขาไม่อยู่ ถึงประหารชีวิตก็ต้องประหาร แน่ เราเคยฟังเตมีใบเตมีใบสมัยพระพุทธเจ้าท่านไปเสวยชาติเป็นเตมีใบนะ มาระลึกได้โอ้ยเคยเกิดเป็นพระราชาตายแล้วไปตกนรกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ก็จะโผล่ขึ้นมาอีกเนี่ย เข็ดหลาบที่ไปตกนรกจากการที่ไปเป็นใหญ่แล้วไปสั่งฆ่าคนสั่งอะไรต่ออะไรคนเนี่ย พอมาเกิดเป็นเตมีเป็นลูกของพระราชาเนี่ย พร้อมที่จะเสวยราชสมบัติต่อเนี่ย ทำเป็นใบ้เลยนะ ทำเป็นใบ้มาตลอดเลย มีพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้านะเตมีใบ้เตมีใบ้ทำเป็นใบ้เลย คนสมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยเป็นวิสัยของ พระโพธิสัตว์นี่แหละ ทำเป็นใบ้อะไร ทำเป็นง่อยทำเป็นเปรี้ยทำเป็นนู้นทำเป็นนี้ <laughs> จนในที่สุดโหนเอ่ย พ่อเห็นด้วย พระเจ้าแผ่นดินเห็นด้วย เอาไปฝังทิ้ง <laughs> ว่าเป็นกาลกินี กาลกินีคือคนที่เป็นโทษ เป็นกาลกินีเอาไปฝัง พอได้ออกเมืองเขาพาไปออกนอกเมืองเท่านั้นแหละโอ้ดีใจอะไรตอนนี้ <laughs> ดีใจละ เคยทำเป็นง่อยเป็นเปรี้ยมาก็ยืดแขนยืดขายืดนู้นยืดนี้แสดงบทบาทเรี่ยวแรงโอ้ยิ่งกว่าห้าช้างสารนั่นนะ เรี่ยวแรงไม่ธรรมดา พระโพธิสัตว์เนี่ยท่านมีฤทธาศักดานุภาพมาถึงแม้ว่าจะเป็น คนธรรมดาท่านก็มีศักดานุภาพ จากนั้นแล้วก็อยู่ป่าเลย เขารู้ว่าเป็นคนดิบดีพ่อแม่มา ทูลเชิญให้กลับไปครองบ้านครองเมืองแล้วไม่ไปอยู่ป่า ในที่สุดพ่อแม่ พระราชบิดาพระราชมารดาทั้งวงบรมวงศานุวงศ์เลยเข้าป่ามาบำเพ็ญสมณธรรมด้วยกันนี่พระองค์เอาตัวรอดอย่างนี้ พวกเราทั้งหลายได้ยินได้ฟัง ศาสนธรรมหลักคำสอน พวกเราก็ ไม่เห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยให้พากันมาถือปฏิบัติกันอย่างจริงจังเข้า เพื่ออะไร เพื่อ เอาอัตภาพนี้เป็นต้นทุนให้ผลกำไรมันพอกพูนทวีคูณขึ้น มากมายมหาศาล ให้พ้นจาก อกแองแหล่ง กันดารในวัฏสงสารอย่างน้อยก็ไปเกิดภพภูมิที่มีความสุขอยู่รอคอย ที่จะขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อย อย่างน้อยไปเป็นเทวดาเท่านั้นปีเท่านี้ปี เท่านั้นล้านปีเท่านั้นล้านปี มันก็ดีกว่าเรามาเกิดเป็นมนุษย์อายุ100 ปี70 ปี80 ปี ก็ยังมีความสุขมากกว่านี้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามศึกษาหลักของธรรมเอาไว้ประจำหัวใจของเรา ให้มีหิริมีโอตตัปปะหิริความละอาย แก่ใจของตัวเอง โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อความชั่วต่อบาปกรรมทั้งหลายทั้งปวงกลัวบาปกรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจะตามมาเล่นงาน มีศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนว่าทำกรรมลงไปแล้วกรรมไม่สูญสิ้นไปไหนกรรมนั้นจะตอบสนองมาให้เราได้รับผล มันก็เป็นเหตุให้สัมมาทิฏฐิเนี่ยมีกำลังใจที่จะสร้างคุณงามความดีเข้าสู่หัวใจเพราะว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเอง มิจฉาทิฏฐิก็ยิ่งละยิ่งละยิ่งห่างยิ่งละยิ่งห่างความชั่วทั้งหลายก็ยิ่งละยิ่งห่าง ความดีทั้งหลายยิ่งทำยิ่งเพิ่มยิ่งทำยิ่งเพิ่มความดี นำความสุขนำความเจริญมาให้ความชั่วนำความทุกข์ความยากความลำบากเวลาเราไปเจอทุกข์เจอยากเจอลำบากเราก็เข็ดเราก็หลาบแน่ ให้เราศึกษาหลักคำสอนเหล่านี้ให้ประทับจิตประทับใจถึงจิตถึงใจ อย่างน้อยเราก็ช่วยตัวเราเองได้ เสร็จแล้วเราก็ไม่ทิ้งศีลไม่ทิ้งสมาธิไม่ทิ้งปัญญาถึงแม้ว่าเราจะเดินตามท่านไม่ทันเราก็ยังพอได้หลักได้เกณฑ์ได้อะไรพอจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้อันนี้สำคัญที่สุด เอานะไม่ประมาทไม่นิ่งนอนใจนะ อย่านอนใจต่อไปเรามีหน้าที่รักษาศีลให้ทาน เจริญสมาธิภาวนาก็ให้ตั้งอกตั้งใจทำ แต่เรื่องทำมาหากินมันปฏิเสธไม่ได้ดอกเพราะทุกคนมีปากมีท้อง แต่เวลาที่เหลือจากนั้นให้เราทำ เพื่อเอาร่างกายของเราเป็นต้นทุนเสาะแสวงหากำไรให้กับตัวเองอย่างน้อยภพชาติที่ดี จะดีกว่านี้นะ จะว่าภพชาติที่อยู่สุขสบายกว่านี้ไม่มีมีมากมายเยอะแยะ โลกมนุษย์มีโลกเดียวแต่โลกสวรรค์ไม่รู้ตั้งกี่ชั้นน่ะเราไปดูที่จาตุมเราดึงยามาดุสิตนิมานมาดีปรินิมิตสวัสดี ไปบำเพ็ญสมาธิด้วยแล้วก็ชั้นโน่นชั้นรูปภพ4ชั้นพุ่นน่ะ ชั้นอรูปภพอีก4ชั้นน่ะ มันไม่ใช่น้อยชั้นเหมือนมนุษย์มนุษย์มีชั้นเดียว แต่ถ้าต่ำไปจากมนุษย์โน่นไปเป็นสัตว์นรกเปรตสุรกายอะไรไปตามเรื่อง คนที่ชอบทำชั่วช้าลามกทั้งหลายทั้งปวงเขาไม่กลัว คนที่ไม่กลัวนั่นจะต้องเจอแน่นอนสำหรับคนที่กลัวมีหิริโมตปะเกรงกลัวต่อบาปกรรม จะเหินห่างจะเว้นห่างจากสิ่งเหล่านั้นได้หาความสุขความเจริญให้กับตัวเองได้ให้พรรับพร เสร็จแล้วมีเวลามาบวชหน้ากันนะพอเรารับทานเสร็จอะไรเสร็จมาพร้อมกันก็บวชคงไม่ถึง9 โมงดอก หลวงพ่อเพิ่นก็มีหลายนัดเด้อ <laughs> มีที่นี่ด้วยมีที่อื่นด้วยเด้อ <laughs>